สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคริปโตวันนี้นะครับ มาดู Lunc กับชิบะกันสักหน่อย วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับผมในช่วงเช้าเนาะก็มาลองดูทิศทางของ Lunc ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นทัศนะทัศนคติส่วนตัวของผมเองนะครับเป็นทัศนะของผมนะครับ ทัศนคติ <laughs> ทัศนะของผมนะครับสำหรับ Lunc วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีสัญญาณซื้อใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงยังไม่มีอ่าหนึ่งวันนะครับ ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับสำหรับผม ก็ยังคงต้องลุ้นต่อไปนะครับผม แต่ช่วงสั้นๆนี้ก็ยังพอมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นนะครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Lunc ก็ยังอยู่ต่ำนะครับ ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกเยอะนะครับผม ทีเด็ดก็คือ แมค ดี ครับ งงหัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับ รอเวลาตัดศูนย์ เอ๊ะไม่รอเวลาตัดกันนะครับผม ก็ถ้าเกิด แมค ดี ตัดกันเมื่อไหร่ก็น่าจะมีสัญญาณซื้อเข้ามาแล้วก็มีเฮเร็วๆนี้นะเดี๋ยวไปดูชิบะต่อเลย วันนี้ชิบะเป็นยังไงบ้าง ชิบะก็เหมือนกันนะครับ ชิบะก็มีสัญญาณซื้อใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่สัญญาณซื้อใน time frame day ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ Stochastic ก็อยู่กลางๆนะครับผม ก็ยังมีช่องให้วิ่งขึ้นอีกเยอะ แมค ดี อ่า แมค ดี มาดีแล้วครับ แมค ดี ก็เริ่มตัดกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวน่าจะมีสัญญาณซื้อเร็วๆนี้นะครับ รอลุ้นกันเลย วันนี้ก็รอลุ้นอีกนิดนึงนะครับ ถ้าสัญญาณซื้อสัญญาณ buy นะครับ ถ้าขึ้นมาเขียวเมื่อไหร่ก็มีลุ้นกันยาวๆเมื่อนั้นละครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ลุ้นกันไป